ก็ขอสวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ ก่อนอื่นพี่ก็ต้องขอแสดงความยินดีครับ กับนักศึกษาที่จบการศึกษาภายในปีนี้นะครับ พี่ขอแนะนำตัวหน่อยครับ พี่ชื่อพี่ปริญญาพันธ์บุญมานะครับ ปัจจุบันทำงานที่สำนักงานประมงจังหวัดตากนะครับตำแหน่งนักวิชาการประมงนะครับ วันนี้พี่จะพูดถึงเรื่องน้องๆที่จบแล้วอยากทำงานในสายงานราชการนะครับ งานราชการก็จะเป็นอาชีพที่ทุกคนบอกว่ามั่นคงเนาะแต่รายได้นั้นก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับ แต่ก็พออยู่พอกินไม่ขัดสนนะครับ งานราชการที่พี่จะพูดถึงก็จะมีพวก จะเป็นราชการท้องถิ่นก็มีนะครับ ทหารตำรวจอันนี้ก็เป็นอีกงานราชการหนึ่งนะครับ หรือ การราชการในกระทรวงทบวงกรมนะครับก็คือราชการข้าราชการพลเรือนนะครับ หรือที่เรียกย่อว่ากพนะครับ ก่อนอื่นเราต้อง รู้ก่อนว่า ทำยังไงถึงจะสอบราชการได้นะครับ อันดับแรกนะครับ การสอบราชการนี้เขาจะแบ่ง การสอบเป็น แบบภาคกภาคขภาคคนะครับภาคกก็จะเป็นความรู้ความสามารถทั่วไป ในการสอบก็จะใช้ข้อสอบส่วนใหญ่ก็จะใช้ ความรู้ในม .4 ถึงม .6 นะครับ มัธยมนะครับ มาสอบกันก็จะเป็นความรู้ความพื้นฐาน ความรู้ ความสามารถทั่วไปนะครับ สอบให้ผ่านนะครับ ก็ประมาณ100ข้อ ก็ผ่านอยู่ที่ต้อง 60%ขึ้นไปนะครับ สมัยก่อนนี้การสอบภาคกนี้ต้องเข้าไปสอบในกรุงเทพอย่างเดียวนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ ก็มีสนามสอบหลายที่นะครับ แต่ละภาคก็จะมี สถานที่สอบนะครับ ภาคอย่างภาคอีสานก็จะเป็นขอนแก่นหรือโคราชนะครับ ก็จะเปิดอุบลนะครับ ก็จะเปิดให้สอบนะครับ ไม่ลำบากเหมือนสมัยก่อนนะ สอบภาคกนี้ก็จะแบ่งออกเป็นนะครับ สายสอบกภาคกของท้องถิ่นก็คือทำงานอบตเทศบาลนะครับ แล้วก็ภาคกของพลเรือน สามารถสมัครได้ทุกสาขาวิชาชีพวิชานะครับ สายพลเรือนก็จะแบ่งออกเป็น สายปวส และปริญญาตรีนะครับ ก็จะสอบแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน อาจจะ ปวส ภาคกอาจจะง่ายกว่าปตรีนะครับ แต่ส่วนมากปัจจุบัน มหาลัยทุกมหาลัยเกือบจะเป็นปตรีทั้งหมดแล้วนะครับ ปวสนี่หายากนะครับ แต่ตำแหน่งของปวส ในสายงานราชการนี้ ยังรับสมัครอยู่ แต่ วุฒิที่ใช้ส่วนมากจะ เขาจะ คนนักศึกษาที่จบปตรีส่วนมากจะมาเรียนปรับวุฒิเป็นปวสในวิทยาลัยเกษตร หรือวิทยาลัยต่างๆนะ เพราะว่ามหาลัย เกือบ ทั่วทั้งประเทศเป็นปตรี4ปีหมดแล้วนะครับ ก็เลยหาวุฒิปวสยากนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นปตรีนะครับ สอบปตรีสามารถสอบได้ทุกวิชานะครับ ข้อสอบเหมือนกันหมดไม่แยกสาขาไม่แยกวิชานะครับ ดังนั้นน้องๆที่สนใจอยากทำงานสายราชการนะครับ ก็ก่อนจบหรือใกล้จะจบสามารถสมัครสอบภาคกได้นะครับ รีบสอบเลยนะ ยิ่งสอบเร็ว ยิ่งผ่านเร็ว โอกาสจะทำงานราชการนั้นก็มีสูง เพราะว่าภาคกของ กพ. สามารถอยู่ได้ตลอดชีวิต ก็คือสามารถสอบราชการได้จนถึงอายุ 60 ปีนะครับ ไม่มีหมดอายุนะ เพราะราชการเขารับอายุถึง 60 ปีนะครับ สอบอายุเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ไม่จำกัดอายุจนถึง 60 ปีนะครับ เมื่อสอบผ่านภาคกนะครับ ภาคกก็จะเป็นภาคความรู้ความสามารถทั่วไปนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นการสอบภาคข ภาคขก็คือความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่ง ก็คือน้องอยากทำงานราชการสายไหนก็ไปสอบตามตำแหน่งที่น้องเรียนจบมานะครับ ก็จะเป็นนักวิชาการหรือเจ้าพนักงานก็แล้วแต่นะครับ สามารถสอบภาคกได้ ส่วนมากคนที่สอบภาคขผ่านเขาจะขึ้นบัญชีไว้ 2 ปี ก็คือจบ 2 ปีแล้วก็จะประกาศสอบใหม่นะครับ ถ้าใครโชคดีก็ติดนะครับ ถ้าใครโชคไม่ดีก็หมายถึงเรียกไม่ถึงบัญชีที่เราอยู่ ถ้าเรียกไม่ถึงบัญชีเรา เราก็สอบไปเรื่อยๆนะครับ พี่คิดว่าสักวันหนึ่งคงต้องประสบผลสำเร็จนะครับ ดังที่ตั้งหมายเอาไว้นะครับ ฉะนั้นพี่อยากให้น้องๆนะครับ ตั้งเป้าหมายไว้เลยนะครับ จบออกมาจะทำอะไร จะทำงานอะไร สายอาชีพอะไร จะรับราชการหรือเอกชนนะครับ เพราะปัจจุบันนี้เหตุการณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะโรคระบาดหรือเงินเฟ้อนะครับ สายงานราชการก็ยังเป็นอาชีพหลักๆ อาชีพต้นๆของวัยทำงานนะครับ ทั้งนักศึกษาจบใหม่และจบเก่าก็ยังอยากทำงานราชการนะครับ เพราะอาชีพราชการไม่ว่าเหตุการณ์ปกติหรือไม่ปกติก็ยังมีเงินเดือนจ่ายตลอดนะครับ รัฐบาลจ่ายเงินเดือนตลอดนะครับ สุดท้ายนี้พี่ก็ขอให้น้องๆนะครับ โชคดีในวัยทำงานนะครับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขในการทำงานนะครับ คงจะได้พบกันในสายงานราชการนะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ